สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับรายการ
รายการ
ครูเอกพาสวบนะครับ ในช่องเด็กอ้วนพากินนะครับ น้องวินนะครับ เจ้าของช่องเห็นไหมดูเจ้าของช่องครับอ้วนวันนี้เราจะมากินอะไรโชว์
บ้าน
วันนี้มากินอะไรโชว์ครับ น้องวินกินอะไรโชว์ครับ
อะไร มาม่าอะไร
มาม่าครับ มาม่าเผ็ดนะครับ มาม่าเผ็ด
มามากินมินจะกินอ่ะ
อ่ามาม่าเผ็ดเราดูว่าเราจะกินหมดไหมใครจะร้องไห้ก่อนเพื่อน
โอ้ย
บอกวินล่ะ
นะครับใครจะร้องไห้ก่อนเพื่อน
เดี๋ยวกิน
มา
มา
เขา
ไม่จะลองเพื่อน
น้องจ๋ามา
มันเคี้ยนเข่ามา
มา น้องจ๋าเอามา มานั่งเลย
ข่อยไปแค้นน้ำ
มาเข้ามาดีๆ
มันร้อน
นะครับ อ่ะ มากินนันครับ เอาน้ำมาด้วย น้องน้องแป้งมา น้องแป้งเอาน้ำมาด้วย นะครับอ่ะ
เอานะ
เริ่มเลยลุย
เอ้ย
นะครับ ลุย
ลุย
ไม่ค่อยเผ็ดเลยล่ะ
อ่ะ เตรียมน้ำครับ
บอกวินน่ะสิปิดก่อนมึงเผ็ดไหมน้องวินน้องวินกินน้ำกับพี่แป้งก็ได้
ของของมาวิน
อืม
พี่แป้ง
มามาครับ
อืมอืม
น้องพัฒนัดใช่ปะ
มา
อืม
แย่งกันกินครับ มา
โอ้บอกวินนางบ่ได้น้ำยังตั้ง
ของพี่แป้งเอามาตั้งไว้ตรงนี้
ดู นะครับวุ่นวายมากครับ
เว้ยนางพัฒนัดกินไงกิน
เอามา ตั้งไว้ตรง
อืม
เออตั้งตรงนี้ก็ตรงนี้
นี้
อือหือ
กูจะกินได้ปะเนี่ยทำไม
ทำไมดีๆอืม
เออ มันเขาได้ปะล่ะเออ
อ่ะ
โอ้โห
อย่าไป
เอ๊ะทุกคนกินกันหมดเลย
ทุกคนกินกันหมดเลย
อืม
คุณกุล
ยินไม่กินเหรอ
กิน
อือหือ
กินก็กินเสียอร่อยไหม
คำแรกก็เผ็ดไปแล้วครับ
ยังไม่ให้ได้กินสักคำเลยเนี่ย
คำแรก
บ๊อบเนี่ยเอาปากดิ
น้องจ๋า
ฉีดเป็นไหม
เผ็ดไหม
ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะ ดูครับอย่าเป็นไงบ้างครับ ดูครับ อืม อือหือ
ดีนะเพื่อหยิบกู้ซองมา
มาม่าเผ็ดครับ
มันกินได้
อ่ะ กินกินได้กิน จัดเลยลูก จัดเลย มาม่าเผ็ดครับ
เผ็ด
มันก็เป็นเหมือนกันนะ
อืม อือหือ
แบบ
มาม่ามาม่าเป็นไงบ้าง
เผ็ด
อร่อย
มาม่าเผ็ด กินเลยครับ วันนี้พาลูกหลานกินนะครับมาม่าเผ็ด อือหือ
ไม่ไหวแล้ว
เข้ามาดีๆโอ้ อืม
เผ็ดเผ็ดไหมวะ
น้ำหายแพ้มาน้ำนะเสียบิน
อืม อืมอ้วนทำไมไม่กินครับ
เผ็ด
มาลุยลุยลุย
มันกินหมดแล้วฮะ
บ่มีใครกินเผ็ดได้ครับพ่อแม่พี่น้อง มาท่ากินซื้อๆดูครับ มาม่าเผ็ด
บิดลายเม็ดนะ
พริกร้อยเม็ด
กินหมดแล้ว
แม่สิ
พริกร้อยเม็ดตายแน่
แม่สิกินพริกไวเม็ด
อืม
ทำไมทางฟันนะ
อือหือ
ทางฟัน
เดี๋ยวบินให้ก่อน
อ่า
อ่ะ
อ่า
แย่งอะไรกันอ่ะอร่อยไหม
คืนก่อนนะแป้งปินให้
อ่ะ กินก่อน กินก่อนนะ
เผ็ดมันเผ็ด
อือหือ
อ๋อห่อเดียวก็ยังกินเบอร์อุเบิดนะ
ตัวละคร
มาม่าเผ็ดครับ อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอืมเก็บไว้ก่อน กินก่อน กินก่อนค่อยเล่น นะ
น้อยแนงเนี่ย
อ่ะกินก่อน กินอันนี้ก่อนมา
อ่า
กินก่อน
เป็ดบ้างเลย
แล้วยังไม่กินเลยเผ็ดได้ยังไง
ต้องเห็นมึงต้องร้องไห้แล้วบิน
อ่ะ
เอ๊ะ
กิน
อ่า
กินเส้นหนึ่งอะ
เอาเสียบินเด้เอกเด้
อือหือ
โอ้โห
กินเลย
สุดยอดเลยอะ
อืม อ่ะ จัดการเลย
เดี๋ยวไปพาไปซื้อไอติม
กินก่อน มาน้องจ๋ามา ไหวไหม
ไหล
วินไหว วินกินเลยไหว อืมน้องจ๋ามา เริ่มเผ็ดแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
กินเส้นเดียวบ่ไหวแล้วว่าเธอ
เราไม่เอาอันไหนตังเลย
มาแล้วมาแล้ว
อืม
ทำไมเนี่ย
มา ใครกินครับนะ
น้อย
แปะ
มาแล้ว
อืม
อุ้ยใช่ตะเกียบพี่แป้งแล้ว
ให้ลุงเอกกินอ่ะ อืม
เอาเอามันจะหกใส่แป้ง
จะป้อนกันด้วยครับ อืมป้า
โอ๊ยไม่กล้ากินเลยวะ
เผ็ด เผ็ดไหม อ่ะ น้องจ๋าลุยเลยครับ
แต่บินก็หาย
วินเป็นไงบ้างบิน
โอ้ยน้ำ
ว่าทุกคนใจเองเนี่ย
อืม กินเลยคำใหญ่
เอาดิ
ๆอย่าเล่นครับกินครับ
เอ้ย
โอ้เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง
อะ
อ่ะอ่ะพี่เอกขอหน่อยคำใหญ่ๆครับ อือหือมองอะไรมาเวียน
จะบอกไว้ให้อันนี้
อืมครับ
บอกซี่มองปากลุงเอกซอย
มัน
อาปาก
สงสารว่า
เด็ดบอกลุงเอก
ท่านได้คน
อันนี้ไม่เผ็ดแน่เพราะมันไม่ได้ใส่พริก
โอ้ยมึงมันออกมาป้ายคน
ใช่ไหมหืม
อืม
อ่ะถ่ายวีดีโอเร็ว
ไฮโอ
ตั้งใจ เอา
ไฮโอไฮ
น้ำ น้ำน้ำ
นะครับ
เอาแดงน้ำ
เผ็ดกันพ่อแม่พี่น้อง อืมอืมเผ็ดครับ
นี่ลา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 
อืม
โซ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 
อืมอืมอืมซอย
มือมากับหลานอาจจะวุ่นวายอย่างน้อยนะครับ แบบวุ่นวายกันมากเลยนะครับเออเห็นไหม
พอละพอละ
หืมเห็นไหมลูก
เผ็ดดาบาของฉัน
อ่ะงั้นก็ถ้าเผ็ดกินไม่ได้แล้วก็อำลาพระจากไปเดี๋ยว
ถูกแล้ว
สวัสดีครับก่อนบอกก่อน
ถูกละ
ถูกน้ำ
อืม
อือหือ
อย่าเล่น
ก็อ่ะพนมมือทุกคนพนมมือ ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC ทั้งหลายนะครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กด subscribe ให้น้ำเด้อครับ
บาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กลับแล้วสบาย